สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณน้ำค่ะในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องราวของคำยืมจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยอยู่นะคะ โดยวันนี้นะจะเป็นคำยืมที่มาจากภาษาจีนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคุณน้ำได้พูดถึงคำยืมภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยไปแล้วเนาะในหมวดของวิชาเอ่อขอโทษทีค่ะในหมวดของภาษาอังกฤษนะคะอ่าซึ่งคำภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองรูปแบบนั่นก็คือรูปแบบทับศัพท์แล้วก็รูปแบบบัญญัติศัพท์นั่นเองนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามรับชมตั้งแต่คลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้ หรือใครนะคะที่รับชมไปแล้วเนี่ย ก็สามารถย้อนกลับไปเพื่อทบทวนได้เนาะเพื่อเป็นการทบทวนรายวิชาและฝึกฝนตนเองด้วยนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกันที่ว่าภาษาจีนเนี่ยที่ถูกยืมเข้ามาใช้ในภาษาไทยเนี่ยจะมีคำไหนบ้างและจะมีลักษณะอย่างไรนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ คำยืมภาษาจีนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีลักษณะคล้ายคลึงกับภาษาไทยมากเลยเนาะเนื่องด้วยภาษาจีนนะคะจะมีลักษณะที่เป็นคำโดดก็คือคำที่ออกเสียงเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วสามารถสื่อสารได้เลยนะคะอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะคำภาษาจีนเนี่ยก็มีวรรณยุกต์นะคะ เหมือนกับภาษาไทยเลยก็ว่าได้เมื่อนำคำจีนเข้ามาใช้ในภาษาไทยจึงมีวรรณยุกต์และเสียง ผสมใช้ จึงทำให้สามารถออกเสียงวรรณยุกต์และสระตามภาษาจีนได้อย่างง่ายดายคำภาษาจีนเนี่ยยังมีคำที่บอกเพศในตัวเช่นเดียวกับภาษาไทยอีกด้วยเช่น เฮียแปลว่าพี่ชายซอแปลว่าพี่สาวเจ้แปลว่าพี่สาว นอกจากนี้นะคะ การสะกดคำภาษาจีนในภาษาไทยก็ใช้ตัวสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดทั้งแปดตัว ในภาษาไทยด้วยนะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะนักเรียนก็คือคำภาษาจีนที่เข้ามาใช้ในภาษาไทยเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกับภาษาไทยมากเนื่องด้วยนะคะ พื้นฐานทางภาษาทั้งของไทยและของจีนเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นรูปแบบเดียวกันนั่นคือเป็นคำโดดที่มีความหมายตัวเองซ้ำยังมีเสียงสระและวรรณยุกต์กำกับทำให้เมื่อเอาคำภาษาจีนเนี่ยเข้ามาใช้ในภาษาไทยนะคะลักษณะการใช้เนี่ย แล้วก็ลักษณะการเขียนเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับภาษาไทยมากเลยแล้วก็เอามาใช้เนี่ยไม่ใช่น้อยนะคะเยอะพอสมควรเลยก็ว่าได้เนาะบางคำนะคะใช้ในชีวิตประจำวันจนชินชาจนเราคิดว่าเป็นคำภาษาไทยไปซะแล้วก็มีนะคะ หลักการสังเกตคือยังไงเนาะเราจะมาดูซิว่าถ้าเป็นคำภาษาจีนเนี่ยเราจะสังเกตจากตรงไหนนะคะหนึ่งค่ะ เรายืมคำภาษาจีนเนี่ยมาใช้ในชื่อของอาหารการกินเช่นก๋วยเตี๋ยวเตาถึงแปะซะเฉาก๊วยจับฉ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นชื่อของอาหารนะคะอ่าซึ่งเราเนี่ยยืมวัฒนธรรมนะคะจากจีนเนี่ยเข้ามาใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ อาอาหารการกินหรือเรื่องราวของสิ่งของเครื่องใช้อย่างนี้เป็นต้นนะเรายืมเข้ามาเราก็ยึดเอาคำตามที่เขาเรียกนะคะเข้ามาใช้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เราได้รับมาจากชาวจีนนะคะเช่นตะหลิวตึกเก้าอี้เก๋งฮวงซุยอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือคำที่เรายืมมาจากภาษาจีนนักเรียนสังเกตไหมอย่างคำว่าเก้าอี้อ่ะ เราใช้จนชินแล้วนะคะ เรา มารู้อีกทีหลังว่าเอ้ามันเป็นคำยืมภาษาจีนหรอกเหรอ อ้าวเห็นไหมคะคือมันกลืนกับวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยนะคะอย่างยาวนานซะจนเราคิดว่ามันเป็นภาษาไทยไปซะแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบทางการค้าเช่นเจ๊ง บ๊วยหุ้นห้าง โซฮุยอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือ ด้วยความที่นะคะ จีนเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในด้านการค้าของไทยเนาะตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็คือเป็นคู่ค้ากันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละตั้งแต่สมัย สุโขทัยก็ว่าได้อยุธยาก็มีนะคะหรือจริงๆเนี่ยอาจจะยาวนานมากกว่านั้นซะอีกนะคะอ่าตั้งแต่สมัยแผ่นดินไทยเนี่ยยังไม่เป็นไทยด้วยซ้ำอ่ายังเป็นสุวรรณภูมิอยู่ด้วยซ้ำ นะคะก็คือ มีการนะคะรับวัฒนธรรมเข้ามานะผ่านทางระบบของการค้านะคะซึ่งทำการติดต่อซื้อขายกันเนาะระหว่างสองแผ่นดินนะคะ พอเขาเอาของเข้ามาค้าใช่ไหมคะเขาก็มีการนำเอานะ วัฒนธรรมทางภาษาเนี่ยเข้ามาด้วยเพราะว่าสิ่งที่เขานำมาเนี่ยเขาก็ต้องเรียกเป็นภาษาเขาถูกไหมอ่าหรือสิ่งที่เขาจะใช้ในการสื่อสารกับเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งสิ่งเนี้ย ในภาษาเรามันคืออะไรหรือในภาษาเราเนี่ยอาจจะไม่มีสิ่ง สิ่งเนี้ยอยู่อ่าเขาก็เลยเอาภาษาเขาเนี่ยเข้ามาเป็นการดึงทับศัพท์เพื่อให้เราเนี่ยเรียกขานเหมือนกับเขาเราก็รับวัฒนธรรมจากตรงนี้แหละค่ะเข้ามาใช้เนาะจนมันกลายเป็นการกลืนการยืมภาษาเนาะก็คืออะไรก็ตามที่เข้ามาทางการค้าถ้ามาจากจีนนะคะเราก็จะใช้คำเรียกเหมือนกับภาษาจีน ต่อมาค่ะเป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีวรรณยุกต์จัตวาเป็นส่วนมากเช่นก๋วยจั๊บ กุ้ย เก๊เก๊ก ก๊งตุ๋นอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเป็นคำที่นะคะใช้ ตัววรรณยุกต์ของตรีและจัตวาเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เช่นก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยก็เป็นทั้งจัตวาทั้งตรีเลยใช่ไหมคะ ก็เป็นวรรณยุกต์ที่บ่งบอกเลยค่ะว่านะคะ เป็นคำที่มาจากภาษาจีนเนาะดูจากตรงนี้ก็จะง่ายอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำภาษาจีนนะคะจะมีลักษณะเสียงที่สูงกว่าภาษาไทย ถึงเราจะบอกว่าเขามีวรรณยุกต์เหมือนกับเรานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสำเนียงของจีนนะคะจะมีความสูงกว่าสำเนียงของไทยเนาะทำให้เวลาเราแกะออกมาเป็นรูปของอักษรไทยนะคะ จะใช้วรรณยุกต์ของตรีและจัตวาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะและขออนุญาตเพิ่มเติมไว้อีกนิดนึงนะคะว่าคำยืมภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทยเนี่ยนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ใช่จีนแมนดาริน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะบอกว่าจีนแมนดารินหรือจีนกลางเนี่ยถูกนำมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยจริงๆแค่ราวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นจีนที่เป็นจีนเฉพาะถิ่น อย่างเช่นแต้จิ๋ว ฮกเกี้ยน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือเป็นจีนเฉพาะถิ่นไม่ได้ ไม่ได้เป็นจีนที่มาจากจีนกลางมาไม่ใช่จีนแมนดารินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งนะคะที่เราพูดภาษาจีนกับสิ่งที่เราเจอคำยืมในภาษาจีนในภาษาไทยเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันนะคะ บางอย่างที่เรายืมมาใช้อ่ะอย่างคำบางคำเนี่ยเรายืมมาใช้เราร่วมเป็นภาษาจีนคำยืมมา แต่พอเอาไปพูดกับคนจีนที่เป็นจีนแมนดารินแท้ๆเขากลับไม่เข้าใจเขากลับไม่รู้เรื่องเขากลับงงนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาที่เป็นภาษากลางของเขานะคะ คือมันเป็นภาษาเฉพาะถิ่น เพราะว่าเนาะคนจีนที่เข้ามาค้าขายในไทยนะคะ ก็ไม่ใช่จีนแมนดาริน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนใหญ่เป็นจีนแต้จิ๋ว จีนฮกเกี้ยนนะ ที่เข้ามาทำการค้าทำธุรกิจในไทยนะคะ ก็เลยเอาวัฒนธรรมภาษาของเฉพาะถิ่นเนี่ยมาใช้เนาะ คือยืมตัวเฉพาะถิ่นของเขาเนี่ยมาใช้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่จีนที่เป็นจีนกลาง คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของคำนะคะ ที่เรายืมมาจากภาษาจีนมาดูซิว่าจะมีคำไหนบ้างนะคะอ่ามาเรื่องที่คำแรกก่อนเลยนะคะอ่าอาหารชิ้นนี้นะคะ เรียกว่าก๋วยจั๊บนั่นเองนะคะ ก๋วยจั๊บก็คือเป็นลักษณะของอาหารที่มีน้ำซุปบวกกับเครื่องนะคะ เครื่องก็จะเป็นเนื้อหมู เครื่องในหมู อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ก็คือนะ เขาจะเอามาต้มในเครื่องยาจีนนะคะ หรือที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยก็จะเป็นพวกน้ำพะโล้ใช่ไหมคะ จะเป็นน้ำสีออกแดงๆน้ำตาลประมาณนั้นนะคะอ่ะแล้วก็เนาะราดลงบนเส้นนะคะ ซึ่งเป็นเส้นเฉพาะของเขานะคะ ก๋วยจั๊บนะคะ เป็นวัฒนธรรมทางอาหารที่เรายืมมาจากจีนแต้จิ๋วนะคะอ่าเพราะคำว่าก๋วยเนี่ยมันก็คืออาหารที่เป็นถ้วยมีเส้นร้อนๆนะคะ คืออาหารที่มีน้ำซุปประกอบเนาะ ส่วนคำว่าจั๊บเนี่ยนะคะ มันเป็นอ่าก็เรียกว่า เป็นจำนวนนับเนาะเป็นจำนวนของอ่าชาวจีนแต้จิ๋วหรือจีนฮกเกี้ยนนะคะจับเนี่ยแปลว่าสิบนะคะอ่า ซึ่งคำว่าก๋วยจั๊บเนี่ยก็คืออาหารที่นะคะ มีน้ำซุปมีเส้นและจับเนี่ยก็คือมาจากเครื่องที่ใส่เนี่ยครบสิบอย่างก็คือจะเป็นบรรดาเนื้อหมูเครื่องในหมูหมูกรอบหมูตุ๋นตับเลือดไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะใส่ลงไปในถ้วยเนี่ยจนครบสิบอย่างนะคะจึงจะเรียกว่าก๋วยจั๊บนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้นักเรียนก็จะคุ้นเคยนะคะกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะคล้ายๆก๋วยจั๊บเลยค่ะก็คือเป็นอาหารที่มีเส้นเนาะบวกกับน้ำซุปใช่ไหมคะอ่าซึ่งก็เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วจีนฮกเกี้ยนเหมือนกันนะคะก็คือรับวัฒนธรรมทางอาหารมาซึ่งอันนี้นะคะก็คือ เป็นลักษณะของอาหารที่มีเส้นใช่ไหมคะมีน้ำซุปบวกกับเครื่องปรุงเอ่อบวกกับเครื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อสัตว์อ่าอาจจะเป็นเนื้อ อื่นก็ได้เนื้อวัวเนื้อไก่ก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะ อ่าดรอปท็อปกับน้ำซุปแล้วก็ผักอ่าซึ่ง เวลารับประทานเราก็จะต้องรับประทาน แบบใช้ตะเกียบนะคะอ่าใช้ตะเกียบกับ อ่าช้อนในการซดน้ำซุปนะคะซึ่งอันนี้เนาะมันจะแตกต่างจากก๋วยจั๊บตรงที่ว่าเครื่องเนี่ยนะคะมันจะไม่ได้เยอะเท่าก๋วยจั๊บและอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะคะจะต้องมีน้ำซุปนะคะเพราะอย่างที่บอกไปว่า อุปกรณ์ที่เขาใช้รับประทานก็คือตะเกียบและช้อน อ่าก๋วยเตี๋ยวจริงๆเนี่ยนะคะต้องมีน้ำซุปถ้าอย่างที่บ้านเรารับมาใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างเงี้ยก็คือการปรับอ่าปรับตามวัฒนธรรมของคนไทยนะคะอ่าให้มันเข้ากับคนไทยได้ก็เลยมีการกำเนิดก๋วยเตี๋ยวแห้งขึ้นนะคะ รวมไปถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่จีนไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะเย็นตาโฟนะคะเย็นตาโฟก็เป็นคำยืมมาจากภาษาจีนเหมือนกันนะคะอ่า ซึ่งอันนี้นะคะก็คือเป็นลักษณะของอาหาร ที่เป็นอ่า มีเส้นและน้ำซุปแต่เครื่องที่ใช้นะคะจะเป็น ซีฟู้ดหรือเป็นอาหารทะเลอ่ามันจะแตกต่างกันตรงนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะจะใช้ สัตว์ที่เป็นสัตว์บกอ่าจะใช้สัตว์บกก็คือหมูไก่เนื้อเนื้อวัวอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะใช้ตัวนั้นเนื้อแกะก็มีนะคะอ่าถ้าเป็นที่จีนอาจจะมีแบบเนื้อแกะบ้างนะคะ อ่าส่วนเย็นตาโฟนะคะเขาจะใช้เครื่องที่เป็นอาหารทะเลเช่นกุ้งหอยหมึก อ่า ปลาอย่างนี้เป็นต้นอ่าก็คือเขาใช้พวกนั้นเป็น เป็นอ่าเครื่องในน้ำซุปในตัวก๋วยเตี๋ยวของเขานะคะอ่าก็จะถูกเรียกว่าเป็นเย็นตาโฟแต่คนไทยก็จะเรียกรวมๆกันว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะข้อแตกต่างก็คือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สีน้ำซุปหรอกค่ะสีน้ำซุปเนี่ยมันมาจาก มันมาจากวัฒนธรรมของคนไทยอีกทีหนึ่งที่ไปเติมให้สีมันแดงจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แดงขนาดนี้หรอกค่ะเพราะว่า สีจริงๆของเขาเนี่ยนะคะมันจะแดงนวลๆเนาะมาจากเต้าหู้ยี้นะคะถ้าต้นฉบับจริงๆนะคะแต่คนไทยชอบชอบความแบบสีสันนะเนาะให้มันดูแบบจัดจ้านหน่อยก็เลยนะมีการ drop ตัวอื่นลงไปหน่อยให้มันดูสีแดงขึ้นอันนี้ก็คือที่มาของเย็นตาโฟเนาะแล้วก็เป็นคำยืมเนาะใน ภาษาจีนที่เอามาใช้ในภาษาไทยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยก็คือนะคะ อาอาหารอ่าเขาเรียกจะบอกเป็นอาหาร ที่คนจีนนะคะจะรับประทานในช่วง ฤดูร้อนเนาะเพราะว่าเฉาก๊วยเนี่ยจะมีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะอ่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเฉาก๊วยนะคะจะไม่ถูกนับว่าเป็นขนมนะคะเพราะว่าเขาจะรับประทานเฉพาะเนาะเฉพาะในช่วง ที่มันมีอากาศร้อนจัดๆนะคะเฉาก๊วยเนี่ยจะเหมือนเป็นยาอ่าจะเป็นในทางยามากกว่าเนาะที่จะมีฤทธิ์ในการเนาะแก้กระหายคลายร้อนเนาะอีกทั้งนะคะเฉาก๊วยยังมีฤทธิ์ยับยั้งนะคะอาการร้อนในในช่องปากได้ด้วยนะคะอ่าถ้านักเรียนคนไหนที่มีอาการเป็นร้อนในในช่องปากบ่อยๆอาจจะมาจากการทานอาหารรสจัดมากเกินไปหรืออาจจะมาจากอาอากาศที่ร้อนเนาะทำให้เขาเรียกว่าธาตุในร่างกายเนี่ยมันทำงานผิดปกตินะคะ ให้นักเรียนลองทานเฉาก๊วยดูค่ะมันจะสามารถช่วยให้นักเรียนเนี่ยนะคะบรรเทาอาการร้อนในในช่องปากได้และก็ยังช่วยในการคลายร้อนได้ด้วยนะคะเพราะมันมีฤทธิ์เป็นยาเย็นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อ่าอันนี้ก็คือเต้าหู้นะคะเต้าหู้ก็คือนะคะผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งจากการที่เอาถั่วเหลืองนะคะอ่า มาบ่มมา เขาเรียกว่าสกัดเอาเนื้อแป้งของถั่วเหลืองออกมาใช้เนาะ แล้วก็เอาไปทำกรรมวิธีต่างๆนะคะเพื่อให้มันเกิดการจับตัวกันเป็นก้อนนะ เต้าหู้นะคะเป็นอาหารที่ได้รับวัฒนธรรมมาจาก ฝั่งจีนเนาะเพราะคนจีนน่ะนิยมทานเต้าหู้มาก อ่าไม่ว่าจะเป็นเนาะเอาไปผัดเอาไปยำเอาไปทำอาหารอื่นๆน่ะต่างๆมากมายนานาแล้วก็เต้าหู้ที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยก็มีหลายลักษณะนะคะไม่ได้มีแค่เป็นก้อนขาวๆอย่างนี้อย่างเดียวเนาะมีเยอะแยะมากมายเลยจะเป็นเต้าหู้แผ่นเต้าหู้ฟองก็มีซึ่งไทยเราก็รับวัฒนธรรมเข้ามาแล้วก็เรียกนะคะเรียกตามลักษณะสิ่งที่สิ่งที่เห็นนะคะอ่าแต่ที่จีนเนี่ยอาจจะมีการเรียกแตกต่างออกไปแต่คนไทยเนาะเรียกรวมๆกันว่าเต้าหู้แหละเพราะว่าอะไรก็ช่างที่มาจากถั่วเหลืองและถูกนำมาสกัดจะเป็นน้ำเป็นก้อนเป็นแผ่น อะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่าเต้าหู้หมดเลยแต่อาจจะเติมข้างหลังเติมสร้อยให้เช่นถ้าเป็นน้ำก็เรียกน้ำเต้าหู้อ่า ถ้าเป็นแผ่นเป็นฟิล์มก็เรียกฟองเต้าหู้ ถ้าเป็นก้อนก็เรียกเต้าหู้แผ่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คืออะไรก็ตามที่มาจากถั่วเหลืองเนี่ยคนไทยจะเรียกเป็นเต้าหู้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 หมดเลยนะคะก็เป็นคำยืมที่เอามาใช้แล้วก็ถือว่านะคะเอามาใช้อย่างแพร่หลายมีการปรับเนาะปรับคำเรียกบ้างเนาะตามลักษณะของสิ่งที่เห็นนะคะ ต่อมาค่ะ เห็นน้ำสีดำๆอย่างนี้นะคะ แน่นอนเลยว่านะคะ มันคือ โอเลี้ยงนั่นเองค่ะ โอเลี้ยงนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากจีนเนาะ แต่จะเป็นจีนเฉพาะถิ่นเนาะ อ่า คาดว่านะ มาจากจีนฮกเกี้ยนนะคะ อ่า มาจากจีนฮกเกี้ยน เพราะว่าคำว่าโอเนี่ยนะคะ มันแปลว่าสีดำนะคะ และคำว่าเลี้ยงเนี่ย แปลว่าเย็นนั่นเองนะคะ รวมกันนะคะ เขาก็แปลตรงตัวว่าน้ำดำเย็นนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็คือเป็นเครื่องดื่มเนาะที่ได้รับวัฒนธรรมมาจาก อ่า จีนฝั่งฮกเกี้ยนเนาะ อ่า มาเป็นกากกาแฟนะคะ นำมาชงละลายกับน้ำร้อนเนาะ ซึ่งกากกาแฟตัวนี้มันไม่ได้เป็นกากกาแฟนะ มันยังผสมไปด้วยกากถั่วเหลือง กากน้ำตาล อะไรต่างๆนานาเนาะ มันจะมีกรรมวิธีในการทำเขาขึ้นมาเนาะ เป็นเสมือนกาแฟดำ อ่า อีกชนิดหนึ่งก็ว่าได้นะคะ อ่า แต่เพราะว่าเป็นกาแฟดำที่จะมีรสชาติหวานเนาะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าโอเลี้ยงนะคะ โอเลี้ยงจริงๆเนี่ยจะต้องเป็น เอ่อ เครื่องดื่มที่มีความเย็นนะคะ จะเย็นจากน้ำแข็งหรือเย็นจากอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเรียกว่าเป็นโอเลี้ยงได้ แต่ถ้าเป็นตอนร้อนๆอยู่ต้มมาใหม่ๆร้อนๆเลย เขาจะมีชื่อเรียกว่าโอยัวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ โอเลี้ยงจริงๆไม่ใส่นมนะคะ อ่า อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะนะคะต่อมาค่ะ เก้าอี้นะคะ เก้าอี้ก็คือสิ่งที่เราใช้นั่ง อ่า ก็แน่นอนแหละค่ะ จริงๆเนี่ยมันเป็นคำยืมภาษาจีนเนาะ แต่ครูเชื่อเลยว่านักเรียนหลายคนน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นคำภาษาไทย เพราะว่าอะไร เราใช้มาตั้งแต่เนิ่นนานแล้ว เราใช้กันมายาวนานเสียเหลือเกินนะคะ กับคำว่าเก้าอี้เนี่ยนะคะ จนกระทั่งว่าเราคิดซะว่ามันเป็นคำภาษาไทยไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็เป็นคำยืมนะ เช่นคำว่าเก้านะคะ เก้าเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเลขเก้าของไทยใช่ไหม แต่คำว่าอี้เนี่ยคือชัดเจนเลยว่าน่าจะมีความเป็นจีนอยู่เนาะ อ่า ก็คือลักษณะของสิ่งของอะไรก็แต่ที่เราสามารถใช้นั่งเพราะมีพนักพิงนะคะ วงเล็บด้วยว่าต้องมีพนักพิงนะจ๊ะ อ่า ถามว่าไม่มีได้ไหม ไม่มี ถ้าเป็น ถ้าเป็นคำที่เรายืมมาแล้วนะ เราก็เรียกเก้าอี้หมดแหละ แต่ถ้าเป็นคำจีนแท้ๆเนี่ย อาจจะไม่ได้เรียกเหมือนกับแบบนี้นะคะ อาจจะมีคำอื่นเฉพาะต่อมาค่ะ สิ่งนี้นะคะ นักเรียนคนไหนที่เป็นเชื้อสายจีนเนี่ย จะชอบมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เมื่อถึงวันตรุษจีนนะคะ นั่นคืออั่งเปา แต่ถ้าได้อั่งเปาอย่างเดียวครูนำไม่เอานะ มีแค่อั่งเปาอย่างเดียวครูนำไม่เอานะคะ ครูนำต้องการสิ่งที่แฝงอยู่ในอั่งเปา นั่นก็คือแตะเอียนะคะ ซึ่งอั่งเปาจริงๆเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเงินนะคะ มันแปลว่าซองสีแดงนะคะ เพราะคำว่าอังนะคะ อังหรือคำว่าอ่างเนี่ยนะคะ มันแปลว่าสีแดงในภาษาจีนแต้จิ๋ว ส่วนคำว่าเปานะคะ เปาก็คือการห่อ อ่า การห่อในที่นี้ก็คือการที่ อ่า สิ่งที่เนี่ยหุ้มนะคะ บางสิ่งบางอย่างไว้ข้างในนะคะ เช่นเดียวกับคำว่าซาลาเปานั่นแหละนะคะ ซาลาเปาก็คือลักษณะของการห่อเอาไส้ไว้ข้างในใช่ไหมคะ อ่า เช่นเดียวกันค่ะ อั่งเปาก็คือการห่อบางสิ่งบางอย่างให้อยู่ข้างใน อ่า หรือจะแปลว่าซองก็ได้นะคะ แปลว่าซองก็ได้เนาะ เพราะคำว่าอั่งเปาเนี่ย ถ้าถอดออกมาจริงๆนะคะ มันจะแปลว่าซองแดงหรือซองสีแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะนำเอาไปใช้ในการใส่เงินเนาะ ใส่เงินซึ่งเงินอยู่ในซองอั่งเปาเนี่ย เขาเรียกว่าเงินแต๊ะเอียใช่ไหมคะ เพื่อจะนำไปมอบให้เป็นเงินขวัญถุงหรือของขวัญให้กับลูกหลานของคนเชื้อสายชาวจีนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ รถเก๋งนะคะ รถเก๋งเนี่ยก็ถือเป็นคำยืมภาษาจีนนะ เพราะคำว่าเก๋งนะคะ เก๋งก็แปลว่ารถอยู่แล้วด้วยนะคะ อ่า ก็เป็นคำยืมมาจากภาษาจีนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ถูกนำมาใช้ใน ภาษาไทยเนาะ อ่า เอามาใช้อย่างเนิ่นนานเลยเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อน กระทั่งรถลากนะคะ รถลากในเมื่อก่อนเนี่ย คนจีนเนี่ยบางครั้งก็ยังเรียกว่าเก๋งเลยนะคะ อ่า นักเรียนเคยเห็นไหมในละครไทยที่เขาย้อนยุคไปสมัยก่อน นักเรียนจะเห็นว่าจะมีคนเนี่ย จับรถเนี่ยแล้วก็วิ่งลาก อ่า เอาคน คนโดยสารเนี่ยไว้ด้านหลังใช่ไหมคะ อ่า แล้วเขาก็จะยกขึ้นแล้วก็วิ่งลากเสมือนกับเป็นการเข็นผักลากผักอ่ะ อ่า อันนั้นนะคะ ถ้าในเมื่อก่อนเขาก็เรียกว่าเก๋งเหมือนกันนะคะ แต่พอวัฒนธรรมเปลี่ยนไปนะคะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะ ก็เลยถูกนำเอามาใช้กับรถยนต์นะคะ อ่า ทุกวันนี้นะคะ เวลาที่เราเรียกรถยนต์ก็เลยเรียกว่ารถเก๋งนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ขนมอันนี้นักเรียนเคยเห็นกันไหมเอ่ยนะคะ อันนี้นะคะจะเรียกว่าชุดขนมจันอับนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นจันอับนะคะคุณครู ทำไมถ้าไปเป็นภาษาไทยเนี่ย มันดูไม่น่ากินเลยคำว่าอับอะมันดูเหมือน ไม่น่าจะอร่อยเลยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นขนมที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากจีนนะคะ ซึ่งคำว่าจานอับเนี่ยไม่ได้แปลว่าขนมชนิดใดชนิดหนึ่งนะ มันหมายถึงขนมที่หลายๆอย่างอะมารวมกัน ซึ่งในนี้นะคะจะประกอบไปด้วยขนมถั่วตัด ขนมงาตัด ขนมฟักเชื่อม ขนมถั่วเคลือบ และก็ขนมข้าวตังตัดนะคะ จะถูกรวมอยู่ในชุดนี้เนาะห้าอย่าง ซึ่งถือเป็นขนมมงคลนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตจากในภาพนะคะ จะเห็นว่านะคะ ขนมที่ถูกนำมารวมเนี่ยจะมีลักษณะที่นะคะ มีน้ำตาลอยู่เยอะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเนาะ ถ้าใครได้กินนะคะ ถ้าเอาไปถูกประกอบใน พิธีไหน ถ้าเอาไปในพิธีแต่งงาน มันก็จะเหมือนทำให้คู่รักเนี่ยรักกันหวานชื่น อ่า หรือถ้าเอาไปให้เด็กกินนะคะ เขาก็เปลี่ยนว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะเลี้ยงง่ายเนาะ จะลื่นไหลเหมือนกับน้ำตาลที่มันเคลือบอยู่กับขนมนะคะ อ่า แล้วก็สีแดงเนาะเป็นสีมงคลของชาวจีนอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยนำมาเคลือบบนขนมเนาะอ่าให้มันมีลักษณะที่เป็นสีแดงบ้างสีออกอมชมพูบ้างเนาะเพื่อให้มันดูเป็นมงคลยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างของคำยืมภาษาจีนที่นำมาใช้ในภาษาไทยนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำภาษาจีนที่นำเข้ามาใช้ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยู่รอบตัวนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมเปี๊ยะเอยซาลาเปาเอยนะคะอ่าทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยก็ถือเป็นคำยืมที่มาจากภาษาจีนทั้งนั้นนะคะอ่าและสำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะ จบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ